คุณผู้ชมที่โรงแรมอิมพีเรียลจังหวัดนราธิวาสมีโครงการอบรมส่งเสริมความรู้และสร้างความตระหนักผลกระทบที่ได้รับจากข้อมูลข่าวสารปลอมหรือ fake news ที่เกี่ยวกับอิสลามนะครับ โดยมีนักเรียนนักศึกษากว่า หกสิบ คนมาร่วมโครงการในครั้งนี้ มารู้เท่าทันว่าเป็นอย่างไร โดยมีนักวิชาการที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ถ่ายทอดความรู้ มาให้ความกระจ่างว่า fake news หรือผลกระทบเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปตามในรายงานพิเศษในตามติดแดนใต้ครับ
เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โรงแรมอิมพีเรียล จังหวัดนราธิวาส มีจัดโครงการอบรมส่งเสริมความรู้ และสร้างความตระหนักผลกระทบที่ได้รับจากข่าวปลอมหรือ fake news ที่เกี่ยวกับอิสลาม IFMC โดยมหาวิทยาลัยฟาตอนี โครงการศูนย์ติดตามข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลาม สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนา สร้างภาคีป้องกันข่าวเท็จ เตรียมจัดอบรมทำเว็บไซต์รวบรวมข้อมูลที่ประชาชนต้องการตรวจสอบ และเป็นศูนย์กลางในการส่งต่อเพื่อตรวจสอบข่าวสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง พร้อมกันนี้ภายในงานมีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน มีเวทีเสวนารับมือและการป้องกันข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลามบนโลกออนไลน์ จากผู้ที่มากประสบการณ์บนโลกออนไลน์ ยังมีรับฟังความรู้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดต่างๆตามกฎหมาย และมีผู้เข้าร่วมนักเรียนนักศึกษากว่า หกสิบ คนในครั้งนี้
อาจารย์ในมุมของเทคนิคของอิสลามครับ เอ่อ สั้นๆเรื่องของการกรองกรองข่าวหรือว่าเอ่อการอะไรนะหาข้อเท็จจริงของข้อมูลข่าวสารยังไง
ผมให้สามข้อ ข้อแรกก็คือถ้าเรื่องข่าวมันมาเดี๋ยวนี้เราอยู่ในยุคอะไรนะ information age ยุคข้อมูลข่าวสารมันเยอะมาก อันดับแรกเลยเราข้อมูลข่าวสารเราไม่มีเวลาที่จะติดตามทุกเรื่อง ดังนั้นอันแรกเราต้องถามก่อนว่ามันเกี่ยวกับเราไหม ถ้าไม่เกี่ยวทิ้งเลย ไม่ต้องตรวจสอบไม่ต้องอะไรคือถ้ามันไม่เกี่ยวแม้บางทีอาจจะเป็นข่าวจริงก็ตาม มันทุกข่าวเราต้องติดตามด้วยฮะไม่จำเป็น ถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรา ตัรกูฮูมาลายะนีท่านนบีแนะนำให้ทิ้งสิ่งที่ไม่ให้ความหมายกับชีวิตเรา หนึ่งนะสองอ่ะสมมติว่ามันจำเป็นต้องรู้เอ้ยมันจะใช่ไม่ใช่ เราไม่สบายเป็นโรคนั้นโรคนี้ มีข่าวมาถูกหรือไม่ถูก วิธี การตรวจสอบฟะตะบัยยานู คำว่าตะบัยยานูคือการสอบหาข้อเท็จจริงไม่จำเป็นต้องรีบ อาจจะหาจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆจะเป็นแพทย์ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพจะเป็นศาสนาเอ่อจะเป็นโต๊ะครูถ้าเป็นเรื่องศาสนาจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่คน ที่มีความรู้ในส่วนนั้นเขาสามารถให้คำตอบได้หรือเราอาจจะมีกระบวนการตรวจสอบ และหลายแหล่งข้อมูลด้วยกับตัวเราเองก็ได้เช่นกันอันนี้คือขั้นที่สองในการตรวจสอบคือฟัตบายานู ขั้นที่สามอันข้อแรกคือตัรกูฮูมาลายานี อันที่สองคือฟัตบายานูอันที่สามคือตะดับบุร เชิงระยะยาวตะดับบุรคือการเข้าหากุรอาน ในการใคร่ครวญเราบอกนะการเราศึกษากุรอานเนี่ย เราจะได้ทั้งคอนเทนต์ที่ถูกต้อง และสองคือวิธีการคิดหรือการมีวิจารณญาณ ในการตอบโต้ใคร่ครวญนี่อันหนึ่งนะ ใคร่ครวญคือคอนเทนต์ในอัลกุรอาน แต่วิจารณญาณนี่หมายถึงบางทีข้อมูลไม่ได้มาจากกุรอานแต่เรารู้คือจับได้ว่ามันคืออะไร
อืม
จะตอบโต้กับข้อมูลเหล่านี้ยังไงอันนี้เชิง long term คนที่มีภูมิแบบอัลกุรอานหมายถึงว่าใคร่ครวญกุรอานคือรู้เพราะกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ร้อยเรียงเป็นอย่างดี ทำให้เขามีทักษะในการจับเท็จได้
นายนามาวีสือปาเจ้าของโครงการศูนย์ติดตามข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลามเพื่อลดผลกระทบการดำเนินชีวิตของพี่น้องมุสลิมในประเทศไทยกล่าวว่าการได้เริ่มตั้งศูนย์เพื่อตรวจสอบข่าวเท็จข่าวปลอมหรือ Fake News ที่เกี่ยวกับอิสลามเพื่อลดความเข้าใจผิดๆในอิสลามลดความขัดแย้งและเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลที่ดีในสังคมทุกคนสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบได้บนพื้นฐานความเป็นจริงเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้วดังนั้นเราต้องตามมันให้ได้อิสลามส่งเสริมให้เกิดการตรวจสอบคัดกรองเรื่องราวต่างๆในบนความเป็นจริงและนี่เป็นส่วนหนึ่งในหน้าที่ของมุสลิม
ครับผมเดิมเลยนะครับพอดีตัวผมเองเนี่ยเป็นนักศึกษาปโทด้วยของมหาลัยฟาตอนีนะครับผมอยู่ในสาขาวิทยาการทางการศึกษาและนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ได้รับโจทย์จากอาจารย์ที่ปรึกษาว่า ไปทำซิสักโปรเจกต์หนึ่งว่าเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่เราจะสร้างสื่อดีๆให้กับสังคมในพื้นที่บ้านเราเราก็เลยมานั่งระดมคิดกันในในในกลุ่มเรานะเพื่อนๆกันที่เรียนปโทสองสามคนเฮ้ย ในมุมมองเราเราอยากจะ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอิสลามบนโลกออนไลน์
อืม
เพราะเราไปเจอแล้วเนี่ย เราเห็นว่าแม้กระทั่งอิสลามด้วยกันอ่ะยังนำเสนอข้อมูลที่ผิดและอิสลามคนหนึ่งมาโจมตีแทนที่จะมาช่วยกันเสริมมาช่วยกันบอก
อืม อืมยังไม่
ซึ่งเออซึ่งเราไม่ชอบเพราะว่าเขาบิดเบือนแล้วคุณไปโจมตีเขาอีกแทนที่เขาจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแต่กลับกลายว่าเกิดการแอนตี้ซ้ำเติมพอเกิดการแอนตี้ความรู้มันจะไม่เกิดและมันก็จะเกิดการแตกแยกเราก็มองว่าเฮ้ยเราน่าจะทำสื่อดีๆเกี่ยวกับอิสลามที่นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องให้กับเยาวชน
ซ้ำเติมเขา
มุสลิมทั้งประเทศเลยก็ว่าได้แต่เราอาจจะจุดเริ่มต้นจุดเล็กๆในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสก่อนก็เลยมีไอเดียกันว่างั้นเรามาสร้างศูนย์ดีกว่า
อืม
ศูนย์ในที่นี้ก็คือเป็นเป็นศูนย์ที่คอยรับเรื่อง เราไม่มีหน้าที่ฟัตวาว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่
อืม
เราต้องให้ผู้รู้ผู้มีความสามารถ
เออน้องกำลังจะบอกว่าพอได้เข้าอบรมครั้งนี้คือ
ใช่มัน
สามารถรู้ว่ากรอง fake news ยังไงได้บ้าง
ใช่มันมันมีเอ่อมันมันจุดประกายหลายอย่างเลยคืออย่างแรกเลย เอ่อเราจะต้องเอ่อเขาเรียกคิด คิดให้ถี่ถ้วนเลย
ครับ
ว่า ข่าวเนี่ยมัน
จริงหรือปลอม
มหาใช่มันเฟกหรือเปล่าคือถ้า อ่ามันเฟกจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องแชร์เพราะเราอาจจะก่อนที่จะมาเข้าในโครงการเนี่ยเราอาจจะมาแชร์ไปเรื่อยเลยใช่เราอาจจะแชร์ไปเรื่อยโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าอ่ามันเป็นจริงอาจจะมีเป็นจริงบ้างปลอมบ้างแต่เราก็ไม่ได้คำนึงคือแชร์ไปเลย
พลาดบ้าง อืม
โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบแต่พอได้เข้ามา ในโครงการครั้งนี้เราก็ได้เรียนรู้ถึงพอเราเช็คใช่
เทคนิคเทคนิคการกรอง
ใช่เลยเทคนิคการกรองแล้วก็การคิดแล้วก็อย่างนึงคือผลกระทบเช่นถ้าเราแชร์ไปแล้วอาจจะผิดทางกฎหมายแล้วก็อาจจะผิดทางด้านศาสนาด้วยคือเอ่อก็จะบอกว่า เป็นโครงการที่ดีจริงๆเพราะถ้าถ้าได้มีโอกาสจริงๆเนี่ยเราสามารถอย่างนักเรียนเนี่ยสามารถจะเป็นกระบอกเสียงได้ในโรงเรียนก็ดีแล้ว คือ พอเราได้ความรู้จากนี้แล้วเราก็สามารถที่จะไปเผยแพร่ให้เพื่อนในโรงเรียนหรือว่าให้กับคนที่ว่าไม่ได้มีโอกาสเข้ามาในนี้เขาได้รู้ว่า ถ้าแบบนี้เนี่ยมันคือ fake news นะถ้าแชร์ไปแล้วมันอาจจะมีผลกระทบหรือว่าอะไรยังไง
ทั้งนี้ศูนย์มีแผนที่จะสร้างเว็บไซต์และรวบรวมข้อมูลที่ประชาชนต้องการตรวจสอบและเป็นศูนย์กลางในการส่งต่อเพื่อตรวจสอบข่าวสารกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงเพื่อเป็นแหล่งข้อมูลที่แท้จริงตรวจสอบได้ง่ายขึ้นและจะกระจายกิจกรรมนี้ในทุกที่ทั่วประเทศเบื้องต้นจะขยายกิจกรรมนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับเยาวชนน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในยุคสื่อสารออนไลน์และจะขยายไปเรื่อยๆเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อคนในสังคมต่อไป มูฮัมหมัด รอฟี มั่นกกุลสำนักข่าวไว้รายงาน